5 วิธีค้นหาตัวเองง่าย ๆ และนำสิ่งนี้ไปทำเงินข้อแรกนั่นก็คือค้นหาตัวเองในสิ่งที่คุณถนัด แล้วก็คุณเนี่ยสามารถที่จะออกมาลงมือทำในจุดที่ดีที่สุด และสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่ต้องการของตลาดนะคะ ในสิ่งที่คุณลงมือทำข้อที่ 2 นั่นก็คือ จุดแข็งจุดอ่อนมาวิเคราะห์นะคะ ในจุดแข็งของตัวคุณเองค่ะ ในจุดแข็งว่าคุณถนัดในเรื่องไหน และเก่งด้านไหน จงนำสิ่งนั้นค่ะ ออกมาลงมือทำและหาวิธีการเพื่อที่จะต่อยอดนะคะ ในจุดแข็งของคุณให้มันเพิ่มนะคะ ในการต่อยอดนะคะที่มีประสิทธิภาพได้อย่างดีมากขึ้น และที่สำคัญจุดอ่อนโอ้โหครูแจงอยากจะบอกว่านะคะ จุดอ่อนนี่คือโอกาสของคุณเลยค่ะ วันนี้คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีจุดอ่อนเรื่องไหน ให้คุณนำจุดอ่อนในเรื่องนั้นของคุณค่ะนำมาวิเคราะห์นะคะ แล้วนำมาปรับนะคะ แล้วเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนวิธีการนะคะ ในการที่คุณมีจุดอ่อนนะว่าจะทำอย่างไรนะ จะทำให้จุดอ่อนของคุณเนี้ยกลายเป็นจุดแข็งได้ในที่สุด เปลี่ยนนะคะ มุมมองนะแห่งจุดอ่อนของคุณนะคะนำมาต่อยอดเพื่อที่จะสร้างโอกาสใหม่ ๆ ให้กับตัวคุณเองค่ะ ข้อที่ 3 นั่นก็คือปรับทัศนคติ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นนะคะ จากความคิด เกิดขึ้นนะคะจากภาษานะคะที่คุณเปล่งเสียงออกไปทุกอย่างคือนะคะ ความคิดที่คุณเป็นคนที่กำหนดค่ะ ข้อที่ 4 นั่นก็คือให้คุณเขียนเป้าหมาย จุดประสงค์ของคุณในวันที่คุณประสบความสำเร็จในวันสุดท้ายของการใช้ชีวิตของคุณ ว่าคุณประสบความสำเร็จในเรื่องใดบ้างและแบบไหนบ้าง มองเห็นภาพที่ชัดเจน ในสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ ข้อที่ 5 นั่นก็คือ การวางแผนการทำงาน วันนี้สำคัญมากๆค่ะ การวางแผนนะทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบนะคะ และลงมือทำแบบการทำทันทีททท คือการทำทันที ลุยเลย ไม่ต้องรอให้พร้อมนะคะ ไม่สำเร็จไม่หยุดทำถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีฝันใหญ่และต้องการที่จะประสบความสำเร็จ และพร้อมที่จะลงมือทำในทุกๆอย่าง CEO ครูแจงยินดีให้คำปรึกษานะคะทางด้านการทำธุรกิจนะคะ แนวใหม่ การผสมผสานกันกับตลาดออนไลน์นะคะ ยุคใหม่